ครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ จะมา test เจ้า jpd นะฮะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็มาลองกับ ไฟหน้ามอเตอร์ไซค์นะครับผม นะตอนนี้ก็อยู่ที่ มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผม อยู่ที่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ครับทีนี้ก็จะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับผมแสงของมอเตอร์ไซค์นะครับผม <laughs> สว่างไหมฮะ สว่างนะ <coughs> แล้วทีนี้นะครับก็มาดูเจ้า นี่นะครับ jpd นะฮะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ผมก็จะมาวางใส่กับหัวไฟนี่นะฮะ นี่นะครับ ผมก็จะเปิดขึ้นนะครับผม ดูครับ <laughs> ดูเอาครับผม นี่นะครับ ดูว่าเห็นไฟมอเตอร์ไซค์ไหมครับ ไม่เห็นไม่เห็นไฟมอเตอร์ไซค์เลยนะดูครับ นี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะปิดไฟมอเตอร์ไซค์ดูก่อนนะฮะ เอ่อ ปิดไฟมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ นี่ครับปิดไฟมอเตอร์ไซค์แล้วนะฮะดูครับ เอ่อ นี่ครับ ดู ก็จะเปิดมอเตอร์ไซค์นะครับ เห็นไหมครับแทบมองไม่เห็นนะฮะ ดูครับ นี่ฮะดู นะ ต่าง ก็ต่างกันพอสมควรนะครับผม ทีนี้ผมจะปิดปิดเจ้าตัวนี้นะฮะ ดูนะฮะเขา เขาก็สว่างนะครับผม นะจะปิดไฟ นะครับ <laughs> นี่ครับแล้วก็จะเปิด ดูครับ เห็นไหมฮะ ดูครับ ดูเอาเองนะครับความสว่างครับผม นะฮะดูเอาเองครับเดี๋ยวผมก็จะปิด มอเตอร์ไซค์ไฟมอเตอร์ไซค์นี่แทบ ไม่เห็นเลยนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเทียบแสงมอเตอร์ไซค์นะครับผม